โอเคครับกล่าวสวัสดีครับ วันนี้ก็ปักมาส่งความสุขนะครับผมอยู่กับพี่ทวีศักดิ์นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมวันนี้เดินทางมาจากไหนครับคุณพี่
เอ่อแถวสุขสวัสดิ์นะฮะ
อ๋อสุขสวัสดิ์อยู่ฝั่งฝั่งนู้นเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็มาดู Fortuner มาทดลองขับกันอ่าครั้งที่แล้วครั้งมาดูรถเนาะ
ครับ
ก็เรียนตามตรงนะพี่ผมขายด้วยความจริงกันเรียวๆเลยครับผมณตอนนี้เนี่ยวันรับรถเนี่ยก็คือรถเรียบร้อยแล้วแต่มีบางส่วนงานยังต้องเก็บยังต้องค้างกันนะ
ครับ
แต่คือของผมเนี่ยขายแล้วก็ไม่ทิ้งหายไปไหนก็อย่างอันนี้เดี๋ยวนัดกันเป็นอาทิตย์หน้า
อ่าครับ
ครับอันไหนไม่เรียบร้อยเข้ามาแต่อันนี้จะได้รับรถตามฤกษ์และไม่ต้องหยุดงาน
ครับ
ครับผมได้รับรถไปใช้ก่อนอาทิตย์หน้าเข้ามาเดี๋ยวผมเก็บงานให้ใหม่หมดเลยเนาะ
โอเคครับ
ครับอันนี้เป็นไงกับแคมเปญไฟแนนซ์พี่
ก็รู้สึกโอเคฮะ
ตรงตามค่างวดที่คิดไว้ตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ใช่ตรงตรงตามที่คิดไว้
โอ้
รู้สึกว่าได้รับความสะดวกสบายมาก
ได้ครับพี่ก็บางอย่างถ้าผิดพลาดประการใดผมก็จะดำเนินการดูแลให้ออกมาให้ดีที่สุดให้ครับผมยังไงไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่กับผมสบายใจแน่นอนครับโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งความสุขกันต่อกับพี่ทวีศักดิ์นะครับสวัสดีครับ